สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับแจ็คหัดส่องนะครับผมวันนี้ผมมี พระดีๆนะครับมาเปิดกุให้ได้ชมกันนะครับแล้วก็พร้อมแบ่งปันนะครับผม เป็นเหรียญอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปเลยนะครับผม ครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีฉันทสิรินะครับผม ตำหนิของท่านนะครับผมก็จะมีภาษาจีนนะครับที่แปลว่าสีนะครับผมจะอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ อ่า เส้นอะไรก็จะคมชัดเด่นชัดประมาณนี้ครับตำหนิหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ก็เป็นยัน ของหลวงปู่นะครับ ด้านข้างนะครับผม จะมีขอบตัด แบบนี้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ขอบตัดจะคม เห็นเด่นชัดนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังปิดตานะครับผมข้างบนจะเขียนว่าสองห้าหนึ่งเก้านะครับผม ส่วน ตรงนี้ก็จะเขียนว่าสิทธตาคีนะครับร่วมสร้างศาลาการประเรียนวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับผม เหรียญนี้จะจัดสร้างอยู่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผม จะแบ่งเป็นเหรียญทองแดง ห้าพัน นะครับแล้วก็เหรียญเงินอีก ห้าพัน นะครับผมอย่างละครึ่งนะครับ ราคาที่ผมเห็น ทั่วไปนะครับที่เห็นในอินเทอร์เน็ตหรือใน Google นะครับ เหรียญนี้จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าสวยๆเลยนะครับผมกริบๆเลยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นะครับผม หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นะครับผมแต่ ถ้าเกิดสภาพไม่สวยก็ต้องลดหย่อนมานะครับอาจจะ หลักพันนะครับผม ครับ โอเคครับผม ใครสนใจนะครับเหรียญนี้นะครับ ผมเปิดแบ่งปันนะครับมีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับ ราคา ที่เปิดนะครับประมาณ หมื่นนิดๆครับผมลดหย่อนได้นะครับ ขอบคุณครับ